สวัสดีครับ มาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างหน่อยว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube คือเก่าเพียงเนาะขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมแต่ละคลิปคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำมื้อนี้บรรยากาศเย็นคือเก่าพี่น้องลมหนาวลมหนาวกำลังเริ่มมาพี่น้องลมหนาวกำลังเริ่มกระโชกมาพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็น อากาศเย็นพี่น้อง รักษาสุขภาพไม่เด้อพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดพี่น้องเนาะยามคืนมาเย็นพี่น้องยามเว็นมาแดดเผาพี่น้องแดดเผาอืมร่างกายปรับสภาพนำบ่ทันมื้ออย่างน้อยพาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆพี่น้องช่วงนี้ปลามันขอนพี่น้องปลามันขอนก็เลยพาพี่น้องมากินป่นปลาขุ่นๆพี่น้องเอ๋ยป่นปลาขุ่นๆพี่น้องมามากินป่นปลาค่อน้อยขุ่นๆนำกัน มีหยังบัดอยู่ว่าอยากกินป่นปลาพี่น้องอันซ่อนบักบวบพี่น้องอันซ่อนบักบวบบักบวบในสวนกับบักถั่วปีพี่น้องก็ได้ได้ปลาเอาปลาขอนน้ำเกให้หน้าพี่น้องเกี่ยวเข้าไปก็ลวกผักหมพี่น้องลวกผักบ้านเฮามื้อนี้ไม่พี่น้องเด้อลวกผักหมพี่น้องแซ่บๆพี่น้องกระดวกดอกแคพาพี่น้องมากินอาหารในบ้านมาอีกนนนึงพี่น้องอาจจะถอนแสงก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะบัดมาใส่ระบบถ่ายมันเป็นมืดๆพี่น้องเป็นสะท้อนแสงก็พยายามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นสะท้อนแสงมาพี่น้องมามาลุยกันพี่น้องมามาลุยด้วยกันก็มีตัวผู้กับพี่น้องตัวผู้เก็บไปโดนกะบ่สุดอืมแซ่บพี่น้องบนบาเขาหน่อยแซ่บพริกดิบดอกแค่กันอยู่ต้นอยู่ไหนทั้งหน้าพี่น้องดอกแค่บาทขออย่ามาขั้นเติมน้ำกันพี่น้อง กินข้าวบ่ได้สดมันบ่อันนั้นตัวพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากัดมาบวบกันมาบวบ อ่อนๆพี่น้อง อืม หวาน หอม ช่วงนี้เกี่ยวข้าวหน้าปีพี่น้อง รีบเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ผักในสวนพี่น้อง อืม น้อยน้อยซ่อนผักพี่น้องได้ว่าป่นปลาสู่พ่อพี่น้องกินก็น่ามันจังเข้ากันพี่น้องเนาะ ป่นปลาเขาหน่อยก็ลวกผัก มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง อืม ลวกผักหมก็แซ่บๆพี่น้อง อืม ป่นปลาลวกผักเบิดเข้ากันพี่น้อง บักบวบนี่หวานหวานพี่น้อง กับบรรยากาศพี่น้อง อากาศเย็น ป่นหน่อยพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง อืมใส่กับบักพริกดิบ กินหยังก็บ่คือกินอาหารอีสานบ้านเราพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง แต่ข้าวจะกินแล้วของกินก็หลาย ไปจกเอาหม้องหอยอั่นจูบข้าวไงพี่น้อง มาแกงใส่ ใส่กับแหนงหน่อไม้บัดแหนงหน่อไม้ก็ทุบบัดพี่น้อง บัดนี้เอาผักหมนี่ผักหมใส่นำพี่น้องบัดปาดบักบวบใส่นำปื๊ดหอมหอมพี่น้องยามเนาะ เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วพี่น้อง มันสารเคมีหลาย แต่ปลารสยังหายากพี่น้องนอกจากปลารสเลี้ยงเขาเจ้า ปลารสไร่ปลารสนาหากินยากเพราะว่ามันหมุนตมบ่ได้ มันสารเคมีเยอะ อืม อันมามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินข้าวป่นปลากับลวกผักพี่น้อง ลวกบักบวบ ลวกดอกแคพี่น้อง ลวกผักหม หมักถั่วปี หมักถั่วพูกับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องอาหารอีสานบ้านเราอีกเมนูหนึ่ง ปลาข่อขอนพี่น้องนำแกไร่แกนาพี่น้องปลาด่าได้ปลาข่อน้อยมาป่นสู่พ่อพี่น้องกิน พี่น้องคอมเมนต์คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับมูลมีพาแซ่บ Channel จากคนบ้านนอกของนาสร้างช่องน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านช่วงนี้กำลังลอยคอกลางทะเลอยู่คันพ่อแม่พี่น้องบ่เข้ามาติดตามได้มารับชม กับฮอดฟังฮอดตอนหมู่เพิ่นง่ายพี่น้องยังเป็นน้องใหม่ในวงการอยู่ คลิปนี้จะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน คลิปหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่จะเป็นเมนูหยังจะมาติดตามรับชมใหม่ อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อเพียงเด้อเพิ่งช่วงนี้อากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ขอพ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ